อ่ะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับ Baw Channel นะฮะ อ่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม laghaim Online นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการประกอบอาวุธ สามร้อยยี่สิบ นะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับ อาวุธ สามร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะสามารถไปประกอบได้ที่เมืองหิมะนะครับผม ให้เราวับไปเมืองหิมะนะฮะ สิ่งของที่เราต้องเตรียมมานะครับ สิ่งของที่ต้องเตรียมมาก็จะมี Amethyst Topaz Opal Sapphire Ruby อี เอ็ม แล้วก็ Diamond นะครับ Legend สามเม็ด Get Di แล้วก็ Get Legend Diamond นะครับ แล้วก็อาวุธจินนะครับ บวกสิบ หนึ่งชิ้นนะครับผม อืม นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมมานะฮะ วิธีการประกอบเนี่ยง่ายๆเลยครับ เรามากดที่ตัวนี้นะครับ ที่เมือง Get White House นะฮะ ตัวนี้นะฮะ แล้วกดคำว่า Mix ครับ อ่า พอกดคำว่า Mix เสร็จปุ๊บเนี่ย ของที่เรา มันก็จะบอกว่าใช้อะไรบ้างนะครับ เราก็เตรียมของมาครบแล้วแหละเนาะ อ่ะ เรามาประกอบกันเลยนะฮะ ปุ่ม เห็นยังครับ ก็จะได้อาวุธ สามร้อยยี่สิบ มานะฮะ อ่า ส่วนการอัปเกรดก็จะสามารถอัปเกรดได้จากที่นี่เลยนะครับ การอัปเกรดของอาวุธนะครับ จะใช้เป็น อ่า Legend นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองอัปเกรดให้กันดูกันนะ นี่ ค่าตีก็แพงอยู่นะ ทีละ ห้าเอ็ม ห้าเอ็ม อ่ะ โอเค สองมาว่ะ สามมาว่ะทุกคน คือบวกสามไปสี่นะครับ ถ้าแตกนะ มันจะมีโอกาสที่จะเหลือบวกศูนย์นะฮะ อย่าไปกลัวครับทุกคนตีเลยครับ เรียบร้อยครับ สี่ติดนะฮะ ตีต่อครับ ล้มเหลวครับ บวกสี่ยังอยู่ครับ คือการตีบวกเนี่ยมันจะมีลดแล้วก็เพิ่มนะครับทุกคน บวกสี่ยังอยู่ครับ สวย บวกหก หก ห้าครับ ห้ามาครับ ห้ามา ไป หก สวย หกมาครับทุกคน สวยจัด แปด แปดมาต้องมาแล้ว อู้แปดสวยทุกคน สวยครับ สวย แปดมาว่ะ สวย สวย โอเค แปดยังอยู่ ผมขอใส่เป็นบวกแปดก่อนแล้วกันนะ ถือว่าก็ไม่ยากนะตีอ่ะ อีดาบปังตอทุกคนดูใส่ดาบปังตอ <laughs> อ่ะ หินไอหินเนี่ยสำคัญนะครับ หินตุ๊กแกนะฮะ มันจะเพิ่ม ทำให้ monster โอกาสหลบจากการเราตีมันอ่ะ เนี่ย อัตราหลบหลีกลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากศัตรูนะฮะ แล้วก็หินน้ำตาล น้ำตาลก็สำคัญนะครับ ใช้เยอะนะฮะ ใช้ประมาณเต็มเนี่ย ใช้ประมาณเก้าก้อนนะครับ แต่ผมน่าจะไม่พอว่ะ มีแค่นี้ มันจะเพิ่ม damage ให้อีกหน่อยนะ โอเค ยังขาดหินน้ำตาลอีก แล้วก็จะเป็นหินปลานะครับ หินปลากับหินดำนะฮะ คือเรายัดหินให้ครบเลย ถือว่าดวงดีแล้วเนี่ย ใช้หินแบบหมดไปน้อยมากอ่ะ จี อาร์ ดี ก็ไม่ต้องใช้อ่ะ ยังขาดหิน หินน้ำตาล แล้วก็ เออ หินน้ำตาลอย่างเดียวเนาะ โอเค ขาดหินน้ำตาลอย่างเดียว โอเค สวยครับ วันนี้ก็ได้บอกแปดไปที่เรียบร้อยนะครับ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ใช้หินไปน้อยมากๆเลยนะทุกคน เออ สำหรับใครอยากจะทำตามก็สามารถดูกันได้นะครับ แล้วก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ อาวุธ สามร้อยยี่สิบ นะครับ จะทำให้ damage แรงมากๆนะครับผม อ่ะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ผมด้วยนะฮะ ยังไงก็สวัสดีครับ